สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าไคบาลิออนนั่นเองนะครับในตอนที่ชื่อว่าจักรวาลแห่งจิต น่าจะเขียนถูกเนาะ จักรวาลแห่งจิตถูกต้องครับเอาล่ะจักรวาลนั้นถูกควบคุมจิตใจไว้ในจิตใจของทุกสิ่งครับไคบาลิออนนะครับทุกสิ่งเนี่ยคือวิญญาณนะครับแต่วิญญาณคืออะไรคำถามนี้ไม่สามารถตอบได้เนื่องจากคำจำกัดความของคำถามนี้คือทุกสิ่งเนี่ยโดยแท้จริงแล้วเนี่ยซึ่งไม่สามารถอธิบายหรือให้คำ จำกัดความได้นะครับวิญญาณเนี่ยเป็นเพียงชื่อที่มนุษย์ใช้เรียกแนวคิดสูงสุดของจิตนะครับที่มีชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับซึ่งหมายถึงแกนแท้ที่แท้จริงนั่นเองนะครับซึ่งหมายถึงจิตที่มีชีวิตซึ่งเหนือกว่าชีวิตและจิตเท่าที่เรารู้จักนะครับเนื่องจากจิตมีชีวิตเหนือกว่าพลังงานเชิงกลและสสารนะครับวิญญาณเนี่ยอยู่เหนือความเข้าใจของเรานะครับและเราใช้คำนี้เพื่อให้เราเนี่ยคิดหรือพูดทุกสิ่งเท่านั้นเองนะครับเพื่อจุดประสงค์ในการคิดและทำความเข้าใจเรามีเหตุผลและสาเหตุที่คิดว่าวิญญาณคือจิตที่มีชีวิตไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันครับก็ยอมรับว่าเราไม่สามารถเข้าใจมันได้อย่างสมบูรณ์เราต้องทำเช่นนั้นนะครับหรือหยุดคิดเรื่องนั้นเลยนะครับตอนนี้เรามาพิจารณาในนามธรรมของธรรมชาติของจักรวาลโดยรวมดีกว่านะครับและในแต่ละส่วนจักรวาลคืออะไรเราได้เห็นแล้วว่าไม่มีอะไรอยู่นอกเหนือไปจากทั้งหมดได้นะครับแล้วจักรวาลทั้งหมดหรือไม่ นี่คือคำถามนะครับไม่มันเป็นไปไม่ได้เพราะจักรวาลดูเหมือนจะประกอบไปด้วยหลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับและในหลายๆด้านมันไม่สอดคล้องกับแนวคิดที่เราถูกบังคับให้ยอมรับเกี่ยวกับ มันทั้งหมดนะครับดังที่กล่าวไว้ในบทเรียนที่แล้วครับถ้าจักรวาลไม่ใช่ทั้งหมด ก็จะต้องไม่มีอะไรนั่นคือข้อสรุปที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยของจิตใจในความคิดของเราตั้งแต่แรกนะครับแต่สิ่งนี้ครับไม่สามารถตอบสนองคำถามได้เพราะเรารับรู้ถึง การมีอยู่ของจักรวาลนะครับแล้วถ้าจักรวาลไม่ใช่ทั้งหมดหรือไม่มีอะไรเลยมันจะเป็นอะไรได้มาตรวจสอบคำถามนี้กันดีกว่านะครับหากจักรวาลมีอยู่จริงหรือดูเหมือนว่ามีอยู่จริง มันต้องดำเนินไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งจากสิ่งทั้งหมดมันต้องเป็นผลงานสร้างสรรค์ของสิ่งทั้งหมดแต่ เนื่องจากสิ่งหนึ่งไม่ได้สามารถมาจากความว่างเปล่าได้ สิ่งทั้งหมดจึงสร้างขึ้นมาจากอะไรล่ะนักปราชญ์บางคนเนี่ยได้ตอบคำถามนี้โดยกล่าวทั้งหมดว่าสิ่งทั้งหมดสร้างจักรวาลจากตัวมันเองนั่นคือจากการมีอยู่และสาระสำคัญของสิ่งทั้งหมดนะครับแต่สิ่งนี้ไม่สามารถเป็นผลเพราะ สิ่งทั้งหมดไม่สามารถลบออกหรือแยกจากกันได้ ดังนั้นเราได้เห็นและหากเป็นเช่นนั้นจริง อนุภาพแต่ละอนุภาพในจักรวาลจะไม่ตระหนักถึงการมีอยู่ของมัน หรือ สิ่งทั้งหมดไม่สามารถสูญเสียความรู้เกี่ยวกับตัวเองได้ หรือกลายเป็นอะตอมนะครับ หรือพลังงานที่มองไม่เห็น หรือสิ่งมีชีวิตที่ต้อยต่ำนะครับ ผู้ชายบางคนเนี่ยตระหนักว่าสิ่งทั้งหลายคือสิ่งทั้งหลายนะครับ และตระหนักว่าพวกเขามนุษย์มีอยู่จริง จึงสรุปเอาเองว่าพวกเขาและสิ่งทั้งหลายเหมือนกัน และตะโกนออกไปว่าฉันคือพระเจ้านะครับ เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับหมู่คนหมู่มาก และสร้างความเศร้าโศกให้กับบรรดานักปราชญ์นะครับ การที่เม็ดเลือดบอกว่าฉันคือมนุษย์ ถือเป็นการ กล่าวอ้างที่สุภาพมากเมื่อเปรียบเทียบกันนะครับ แต่จักรวาลคืออะไรกันแน่ล่ะนะครับ หากไม่ใช่ทั้งหมดล่ะ ซึ่ง ยังไม่ถูกสร้างโดยทั้งหมด ซึ่งแยกตัวออกจากสิ่งเล็กสิ่งน้อย จักรวาลเป็นอะไรได้อีก และจะสร้างอะไรได้อีก นี่เป็นคำถามสำคัญครับ เรามาพิจารณากันอย่างละเอียดแล้ว เราจะพบว่าหลักการแห่งความสอดคล้องวงเล็บดูบทเรียนที่1นะครับ เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ หลักคำสอนของเฮเมติกที่กล่าวด้านบนเป็นอย่างไร ด้านล่างเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับ อาจจะนำมาใช้ได้ในจุดนี้นะครับ เรามาพยายามมองดูการทำงานของระนาบที่สูงด้วยการตรวจสอบระนาบเหล่านั้นด้วยตัวของเราเองนะครับ หลักการแห่งความสอดคล้องต้องนำไปใช้กับปัญหานี้นะครับ และปัญหาอื่นด้วยนะครับ มาดูกันครับ ในระนาบแห่งการดำรงอยู่ทั้งหมดของมนุษย์ มนุษย์สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ได้อย่างไร อันดับแรก มนุษย์อาจจะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ โดยสร้างสิ่งต่างๆ จากวัตถุภายนอก แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะไม่มีวัสดุหรือสิ่งอื่นใดที่ไปจากสิ่งทั้งปวงที่มนุษย์สร้างได้ ประการที่2คือมนุษย์สร้างและขยายพันธุ์สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน โดยกระบวนการให้กำเนิดนะครับ หรือการคลอดลูกนั่นเองนะครับ ซึ่งคือการเพิ่มจำนวนตัวเอง โดยการถ่ายโอนส่วนหนึ่งของสารตัวเองไปยังลูกหลาน แต่สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะสิ่งทั้งหมดไม่สามารถถ่ายโอนหรือลบส่วนหนึ่งของตัวมันเองได้นะครับ และไม่สามารถขยายพันธุ์เองหรือเพิ่มจำนวนตัวเองได้ อันดับแรกครับ ต้องมีการนำออกไป และกรณีที่2คือต้องมีการเพิ่ม จำนวนหรือเพิ่มให้กับสิ่งทั้งปวง ทั้งสองความคิดนั้น เป็นเรื่องไร้สาระครับ ไม่มีวิธีที่3ที่มนุษย์สร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้เลยหรือใช่แล้วครับ มีอยู่เขาสร้างสิ่งต่างๆด้วยจิตใจ แต่ การทำเช่นนี้ครับ เขาไม่ได้ใช้วัตถุภายนอกใดๆ และเขาไม่ได้ขยายพันธุ์ตัวเอง แต่จิตวิญญาณของเขากลับแทรกซึมอยู่ในการสร้างสรรค์ของจิตใจ ตามหลักแห่งการโต้ตอบเรามีเหตุผลที่จะพิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสร้างจักรวาลด้วยจิตใจ ในขณะที่ลักษณะ ที่คล้ายกับกระบวนการที่มนุษย์สร้างภาพทางจิต นี่คือ ที่มาของรายงานเหตุผลนะครับสอดคล้องอย่างแม่นยำกับรายงานของผู้มีปัญญาดังที่แสดงไว้ ในคำสอนหรืองานเขียนของพวกเขาคำสอนของนักปราชญ์ก็เช่นเดียวกันคำสอนของเฮมิสก็เช่นเดียวกันสิ่งทั้งหลายไม่สามารถสร้างได้ด้วย วิธีอื่นใดนอกจากจิตใจโดยไม่ใช้ สสารนะครับและไม่มีอะไรให้ใช้ นะครับหรือ ก็ไม่สร้างตัวเองขึ้นมานะครับซึ่งก็ เป็นไปไม่ได้เช่นกันนะครับไม่มีทางหนีเนื่องจากข้อสรุปของเหตุผลนี้ ได้ซึ่งดังที่เราได้กล่าวไปแล้วว่าสอดคล้องกับคำสอนสูงสุดของพระ ผู้ได้รับแสงสว่างเช่นเดียวกับที่คุณนักเรียนอาจจะสร้างจักรวาลของคุณเองได้ในจิตใจของคุณเองนะครับสิ่งทั้งหลายก็สร้างจักรวาลในจิตใจของตัวเองได้เช่นกันนะครับแต่จักรวาลของคุณคือการสร้างสรรค์ทางจิต ของจิตใจที่มีอยู่ในขอบเขตที่จำกัดแค่นั้นเองนะครับในขณะที่จักรวาลของสิ่งทั้งหลายคือการสร้างสรรค์ของสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับทั้งสองอย่างนี้ครับมีความคล้ายคลึงกันมากครับท่านฟังครับผมยิ่งพูดนี่ผมยิ่งตื่นเต้นนะครับนี่คือความแตกต่างกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในระดับหนึ่งนะครับเรามาตรวจสอบกันดีกว่าว่ากระบวนการสร้างสรรค์และการแสดงออกอย่างละเอียดมากขึ้นในขณะที่เราดำเนินการต่อไปนั่นเองนะครับนี่คือจุดที่เราต้องจดจ่ออยู่ในใจของท่านผู้ฟังครับหรือใจของเราเองในขั้นตอนนี้ครับจักรวาลและสิ่งทั้งหมด ที่มีอยู่คือการสร้างสรรค์ทางจิตสิ่งทั้งหลาย แท้จริงแล้วครับท่านผู้ฟัง สิ่งทั้งหลาย คือจิตใจ สิ่งทั้งหลาย ทรงสร้างจักรวาลอันนับไม่ถ้วนในจิตใจอันไร้ขอบเขตของพระองค์ซึ่ง ดำรงอยู่ด้วยพลังแห่งกาลเวลานะครับและถึงกระนั้นครับสำหรับสิ่งทั้งหลาย การเกิดการเจริญการเสื่อมถอยและความตายจักรวาลนับล้านนั้น เพียงเวลาของการกระพริบตา แค่กระพริบตา กระพริบตา นะครับคิบาริออนเขียนไว้นะครับ จิตไม่มีที่สิ้นสุดนะครับของสิ่งทั้งหมดคือมดลูกของจักรวาลคิบาริออนนะครับหลักการของเพศนะครับวงเล็บบทเรียนที่1และบทเรียนอื่นๆที่จะตามมาปรากฏชัดในทุกมิติของชีวิตเลยทีเดียวนะครับทั้งทางวัตถุและจิตใจและจิตวิญญาณแต่ดังที่เราได้กล่าวไว้แล้วว่าเพศไม่ได้หมายถึงเพศเพียง ทางวัตถุของเพศเท่านั้นเพศนี้หมายถึงเกี่ยวข้องกับรุ่นหรือการสร้างสรรค์นะครับและไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นหรือสร้างขึ้นบนมิติไหนก็แล้วแต่นะครับหลักการของเพศเนี่ยจะปรากฏชัดสิ่งนี้จริงแม้กระทั่งการสร้างจักรวาลนะครับ และอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเราสอนว่ามีพระเจ้าหรือพระผู้สร้างที่เป็นชายและหญิงนะครับ ความคิดนั้นเป็นเพียงเป็นการบิดเบือนนะครับคำสอนโบราณเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยคำสอนที่แท้จริงคือสิ่งทั้งหลายนั้นเนี่ย ในตัวมันเองอยู่เหนือเพศนะครับ เช่นเดียวกับอยู่เหนือกฎอื่นๆทั้งหมดนะครับ รวมถึงกฎของเวลาและอวกาศด้วยนะครับ นั่นคือกฎที่กฎต่างๆดำเนินไปจากมัน มันไม่ได้อยู่ภายใต้กฎเหล่านั้น แต่สิ่งทั้งหลายปรากฏกายบนระนาบการกำเนิดหรือ การสร้างสรรค์ มันจะกระทำตามกฎหลักการ และมันกำลังเคลื่อนตัวบนระนาบที่ต่ำกว่าของการมีอยู่นะครับ และเป็นผลให้หลักการทางเพศในแง่มุมของชายและหญิงเนี่ยปรากฏ กายบนระนาบทางจิตใจ ความคิดนี้เนี่ยอาจจะดูตกใจนิดนึงนะครับสำหรับบางคนที่ได้ยินเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยแต่พวกเขาทุกคนเนี่ยยอมรับมันอย่างเฉยเมยนะครับ ในแนวคิดในชีวิตประจำวันของท่านผู้ฟังเนี่ย ท่านฟังพูดถึงความเป็นพ่อของพระเจ้า และความเป็นแม่ของธรรมชาติของพระเจ้า ผู้ศักดิ์สิทธิ์ พระบิดาและธรรมชาติมารดาแห่งจักรวาลและได้รับการยอมรับเรื่องเพศในจักรวาลโดยสัญชาตญาณ นี่ไม่ใช่คำตอบ หรือแต่ คำสอนของเฮเมติกเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่เป็นความเป็นคู่ตรงข้ามอย่างแท้จริง ทั้งหมดคือ1นะครับ ลักษณะ2ประการเพียงแค่ลักษณะ1การสำแดงเท่านั้นนะครับคำสอนดังกล่าวคือหลักการชายเนี่ยที่แสดงออกมา โดยทั้งหมดนั้นแยกจากการสร้างจักรวาลทางจิตใจอย่างแท้จริงครับ หลักการดังกล่าวเนี่ยได้ใช้เจตจำนงของ ตัวเราเองเนี่ยไปยังทางหญิงหรืออาจจะ เรียกว่าธรรมชาติก็ได้นะครับ ซึ่งจากนั้นหลักการของหญิงจึงเริ่มงานจริงของวิวัฒนาการของจักรวาลอีกทีหนึ่งจากศูนย์กลางกิจกรรมนะครับ ที่เรียบง่ายไปสู่คนและสูงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงกฎธรรมชาตินะครับ ที่ได้รับการยอมรับและบังคับใช้อย่างมั่นคงนะครับ หากคุณชอบรูปแบบความคิดแบบเก่าเนี่ยคุณอาจจะคิดถึงหลักการชาย เป็นพระเจ้าพระบิดาและหลักการหญิงเป็นธรรมชาติแม่แห่งจักรวาล ซึ่งทุกสิ่งเนี่ยเกิดมาจากครรภ์ของพระองค์นะครับ นี่เป็นมากกว่าสำนวนเชิงกวีธรรมดานะครับ แต่แนวคิดเกี่ยวกับกระบวนการสร้างจักรวาลที่แท้จริง จงจำไว้เสมอว่าทุกสิ่งล้วนแต่เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ และจักรวาลถือกำเนิดสร้างขึ้นและดำรงอยู่ อาศัยจิตใจอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์นะครับ มันช่วยให้คุณเนี่ยได้แนวคิด ที่ถูกต้องนะครับ หากท่านฟังเนี่ยจะประยุกต์ใช้กฎแห่งการโต้ตอบกับตัวคุณเอง และจิตใจของตัวคุณเอง คุณจะรู้ว่าส่วนหนึ่งของตัวคุณเองที่เรียกว่าฉันเนี่ย ในแง่หนึ่งนั้นแยกออกมาเป็นพยางค์ในการสร้างภาพทางจิตใจ ของตัวคุณเอง ส่วนหนึ่งของจิตใจของตัวคุณเองที่สร้างจิตสำเร็จ นั้นอาจจะเรียกว่าฉัน ซึ่งแตกต่างจากตัวทีนะครับ ซึ่งแยกออกมาเป็นพยานและตรวจสอบความคิด แนวคิดและฉาย ภาพของฉันด้านบนเป็นอย่างไร ด้านล่างก็เป็นอย่างนั้น จำไว้เลยครับว่า ปรากฏการณ์ในมิติหนึ่งอาจจะใช้ ในการแก้ไขปริศนามิติที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าได้นะครับ เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากครับ ในเรื่องใจเรื่องนี้นะครับ หรือไม่ที่ ท่านฟังซึ่งเป็นเด็กรู้สึกถึงการเคารพโดยสัญชาตญาณต่อสิ่งทั้งหมด ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้เราเรียกว่าศาสนา ความรู้สึกเคารพต่อ และเคารพต่อจิตใจของพระบิดา และเป็นเรื่องน่าประหลาดใจนะครับ หรือไม่ ที่เมื่อคุณพิจารณาถึงผลงานความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ คุณจะรู้สึกได้ถึงความรู้สึกอันยิ่งใหญ่ และอย่างรากลึกลงไปในตัวตนที่ลึกที่สุดของคุณเอง จิตใจของแม่คือสิ่งที่คุณกำลังกดเข้าไปใกล้ เหมือนกับทารกที่กดเข้าไปหน้าอกนะครับ อย่าทำผิดพลาดด้วยการคิดว่าโลกเล็กๆที่คุณเห็นรอบตัวคุณเองเนี่ย โลกซึ่งเป็นเพียงเม็ดฝุ่นในจักรวาลเท่านั้นเอง คือจักรวาลเองมีโลกดังกล่าวนับล้านล้านล้านโลกยิ่งใหญ่กว่านั้นครับ และมีจักรวาลดังกล่าวนับล้านล้านโลกที่ดำรงอยู่ภายในจิตใจที่ไม่มีที่สิ้นสุดของสิ่งทั้งหมดทั้งปวง นะครับ ผมเข้าใจตรงนี้อย่าง ลึกซึ้งมาก ซึ่งจากการฝึกสมาธิและการฝึกจักระอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านฟังจะเข้าใจมากเลยว่าตรงนี้เนี่ยมันสำคัญจริงๆนะครับ จริงๆเนี่ยผมกับท่านฟังเนี่ยก็คือ จักรวาลน่ะ คือจักรวาลเดียวกันน่ะที่แบบ อยู่ในขั้วเดียวกันน่ะนะครับ และแม้แต่ในระบบสุริยะจักรวาลอันเล็กๆของเราเนี่ยก็ยังมีภูมิภาคและระนาบของสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าเรามากนะครับ และสิ่งมีชีวิตที่เปรียบเทียบกับ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนพื้นมหาสมุทรเมื่อเปรียบเทียบกับมนุษย์ มนุษย์บนโลกมีสิ่งมีชีวิตที่มีพลังและคุณสมบัติที่สูงกว่าที่มนุษย์เคยฝันถึงเทพเจ้า และกันนั้นครับ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เคยเป็นเหมือนกับท่านผู้ฟังเลย และยังต่ำกว่า และท่านฟังก็จะเป็นเหมือนกับพวกเขาและสูงกว่าในเวลาต่อมา มันอยู่ที่การฝึกสมาธิและจักระตรงนี้ผมขอวงเล็บไว้นะครับ เพราะนั่นคือชะตากรรมของมนุษย์ตามที่ ผู้ได้รับแสงสว่างรายงานนั่นเองนะครับ และความตายนั้นไม่มีอยู่จริง ผมบอกเลยว่าความตายไม่มีอยู่จริงนะครับ แม้แต่ ในความหมายเชิงสัมพันธ์ก็ตาม แต่ เป็นเพียงการเกิดใหม่ของชีวิตใหม่ และคุณจะต้องก้าวต่อไปเรื่อยๆไปสู่มิติที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไอ้มิติที่สูงขึ้นเรื่อยๆนี่แหละสำคัญครับท่านฟัง ตลอดเวลาหลายยุคหลายสมัยนะครับจักรวาลคือบ้านของคุณนะครับและคุณเนี่ยจะต้องสำรวจส่วนลึกที่สุดของจักรวาลก่อนที่กาลเวลาเนี่ยจะสิ้นสุดลง ท่านฟังอาศัยอยู่ในจิตที่ไร้ขอบเขตของทุกสิ่งครับและความเป็นไปได้และโอกาสของคุณนั้นไม่มีที่สิ้นสุด ในเวลาและพื้นที่ในปัจจุบันณปัจจุบันนี้เนี่ย เรามีเวลาจำกัดใช่ไหมและเมื่อสิ้นสุดวัฏจักรอันยิ่งใหญ่ของยุคหลายสมัยเมื่อทุกสิ่งถูกดึง สิ่งที่สร้างขึ้นทั้งหมดกลับคืนสู่ตัวมันเองคุณจะไป อย่างยินดีเพราะเมื่อนั้นคุณจะสามารถรู้ความจริงทั้งหมดของการเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือรายงานของผู้ได้รับแสงสว่าง ตรงนี้เลยผมบอกเลยว่าเวลาเราฝึกสมาธิเนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผู้ที่ก้าวหน้า ตามเส้นทางนี้ครับเป็นอย่างดีนะครับและระหว่างนี้จงผ่อนคลายอย่างสงบและเยือกเย็นคุณจะได้รับการปลอดภัยได้รับการปกป้องโดยพลังที่ไร้ขอบเขต ของจิตใจของพระบิดาและมารดานะครับรวมไปถึงพลังของจักระทั้ง7ของผมที่ผมกำลังจะถ่ายทอดให้ผมณจุดนี้เลย ผมขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่กำลังฝึกสมาธิหรือฝึกจักระนะครับ ภายในจิตใจของพ่อและแม่เด็กๆที่เป็นมนุษย์ ก็อยู่ในบ้านคาบาลิออนเด็กกำพร้าบ้านของพ่อไลบาตันเด็กกำพร้าในจักรวาลคูบาลิออน เขาเขียนทิ้งไว้แบบนี้เหมือนกับว่า ทุกสิ่งก็คือหนึ่งเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาต่อเรื่องของความขัดแย้งของพระเจ้านะครับ ในตอนนี้ก็เป็นตอนที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆที่คอยกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ผมยินดีถ่ายทอด ทุกสิ่งที่ผมมีให้กับท่านฟังครับสิ่งที่ผมได้ฝึกสมาธิมาเนิ่นนานและฝึกจักระมาตลอดทั้งชีวิตของผมนะครับ ยินดีที่จะพาให้ท่านฟังทุกท่านเนี่ยไปมิติที่สูงขึ้นได้นะครับ ยินดีมากๆเลยครับผมรักท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆและจะรักตลอดไปนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่ของผมที่คอยสนับสนุนผมมาโดยตลอดทั้งชีวิตเลยนะครับขอบคุณไปถึงสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่านะครับสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าสิ่งไม่มีชีวิตที่สูงกว่านะครับ ในพลังงานบวกนะครับพลังงานบวกทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่เหนือผมนะครับขอบคุณจริงๆที่สนับสนุนผมมาโดยตลอดทุกคลื่นความถี่ที่เป็นพลังงานบวกทั้งหมดเลย ที่สนับสนุนผมมาโดยตลอดพลังงานในด้านเงินด้วยเหมือนกันนะครับที่เป็นด้านบวกที่คอยเข้ามาผมตลอดเวลานะครับขอบคุณไปถึง จักรวาลและมิติต่างๆนะครับที่เมสเซจหรือส่งข้อความมาถึงผมได้ทุกวันเลยทีเดียวว่าวันนี้ควรทำตอนอะไรวันนี้ควรทำตอนไหน และควรจะพูดอะไรกับท่านฟังบ้างโดยที่ แทบไม่ต้องดูสคริปต์เลยครับท่านฟัง เหลือเชื่อไหมครับท่านฟัง มหัศจรรย์จริงนะครับนี่ผมพูดด้วยการหลับตา และนึกถึงหน้าถึงท่านฟังทุกท่านที่ ตั้งใจฟังผมขอบคุณจริงครับสวัสดีครับ